ลมเมลมหอมเป็นกระดอก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้ามือคืนนี่ล่ะลมแห้ง
มาพายายมา
ขนาดแม่มาต้องเกียด
หาหมอเป่าเพิ่น
คืนนี่โอ้ยมาเป็นหัวเป็นหัว
รอเก็บตา
ถ้าคุณเองมันมีต้นไม้เป็นบ่
แมน
เพียงเดินหน้าเดิน
ค่ะ
หน่อยพามา
ที่จะทงหน้าที่มันจะใบไม้บังเลยบ่
เลาปวดแรงมื้อเช้าลุกบ่ได้
แม่ว่ามันใบไม้บ่บัง
ลุกบ่ได้เลาปวด
บ้านยังกับมาแต่ทางเฮานั่นตัว
ปวดหลายจนได้ซมเอา
ผู้ใดคือตัดขาสองขาบ้านไหน
ขาขาสองขา
เอออตันโดนแล้วล่ะแต่แต่ว่าที่ตาเหน่งมากกับลูกลงลงหัวกุดพัดว่าสั่นกวง
โอ้
ลูกว่าเก็บอยู่หันก็เอาเอากันแม่แม่ก็เก็บหน่อยก็
เออ อืม
ตัดขาสองขาน่ะตัดโดนแล้วโดนเป็นต้นหลังแล้ว
ตามความเชื่อเราเนาะพี่น้อง เพิ่น พ้อมาก็เซาอยู่นี่เดะ
ลมพัด แล้วเล่งกวง
หม้อง หม้องที่พาพ้อมา
ลมยังไงคือสิโพดแต่ว่าสั่น
นี่ล่ะ
คือสิแห้งค่ะ
ก็ลมหัวกุดเรียนน้ำกดอันนั้น
จากลุกบ่ได้คือกันมาก็เซา
ลมหัวกุดก็มีแต่ลมผีนั่นแหละ
แม่มันพัดเนาะ
ลมลมอันลมหัวกุดนี่มันมันมีเจ้ามันมีเจ้ามันแรงแรงปานก็ก็ก็แม่เป็นได้หน่อยมันลมหัวกุดมา
มันเป็นลมนี้
อืม
ตุ้นตุ้นตุ้นเอิ้นตุ้นตุ้นอยากอยากให้มันแห้ง
อืม
แต่โยนแพ้ใจมันก็หันถึงว่าเอิ้นตุ้นตุ้นตุ้นก็หัน
พู้นไปนั่งแดด พี้ลงมานั่งพี้
โยนถามโยนหยังใจ
ตุ้นตุ้นได้ใจมันนะ
นี่มานั่งฟิงแดดพี้ ไปไว
ซาเล้งระวังหันลงมาซาเล้งระวัง
นั่น
แม่ไปหน้ามือเศร้าเลยมันไปขี่ตาชื่อว่ายายเพ่ง
คักเนาะ นันทวงศา
ยายเพ่งนันทวงศา
เที่ยวมาตามพ่อใหญ่ตะมน
อันเล่าอันอันนั้นสวงยายแม่นเอ็นกับกระดูกเข่าสวงกันแม่พ่อใหญ่
ยังบอกว่าอินเขาเอิ้นซ้ำในซ้ำใน
กระดูกว่ากระดูก โอ้จ้ะนี่มันเจ็บอยู่นี่
รถล่มรถล่ม
บ่เป็นรถล่มล่มเอง
โอ้ล่มเอง
จ้า
เนาะคลองยังหรอวะ
ไม่ได้ของอีหยังบูอยู่ขั้ว
เอ้ยบาดในเมืองของหักสองขาไปอ่านสอบไปของเล็กของโรงพยาบาลค่ะ
อื ม
แขนนี่ก็หักขาก็หักบานเป็นเขาไปย้อนในแขนตัวนี้คนรุดอีกการหอบไปมองหลงมองว่าเอาโรงพยาบาลเป็นสีน้อยแล้ว
กินอิ่มแล้วบ่ข้าว
แต่ว่าหมอเขาเจ้าเพิ่นก็แนะนำดอกเพิ่นว่าอย่าไปบีบเด้อเพราะว่ากระดูกยายมันนั่นมันผู้เฒ่าแล้ว
ดูมันเหาะ
จ้าเพิ่นบ่อยากให้ไปบีบ
กินยาหลายดูเหาะ
กินยาหลายยาโรงพยาบาลก็บ่พอยา
เป็นอย่างคือบ่มา
ยาคลินิกอีกสองคลินิก
พ่อใหญ่บันเป็นอย่างคือบ่พามา
บ่ได้ยินได้แม่
มองสีเศร้า
หูไปละเด้
อืม
แต่ว่าเพิ่นนอนเซยอยู่นั่น
หูไปแล้วบ่ได้ยิน
นุ่งก็นี่สองสามปีก็ไปแล้วหูไปแล้วหาปีหกหาปีหกปีก็ไปแล้วหูจะเป็นอย่างกัน
คันเฮาเว้าแห้งๆใส่ไข่อยู่ถ้าเฮาเว้าบ่แห้งนี่เซ้ย
อันอันเราก็ให้สมบูรณ์ปากเนาะ
แม่น
มองอย่างนอนสมบูรณ์ คนพวงหูหัวเคยหูปาก
อันนี้บ่ได้มือ คันเฮาเว้าแห้งนี่ยินอยู่
ขึ้นไปหยังพุ่น ฮะอิหยังก็ ขึ้นไปนั่งหยังพุ่นลงมาข้างล่างพี่
นั่งนวดนั่งนวดลูกมองนั่งนั่นละ นั่งนวด
เอ้ย
นั่งเรียน เอาเห็นว่าน้องก็พอไง
มีอันนี้พร้อมพิมพ์ มียีราฟพร้อม มีป่าบ่นั่น บ่ป่าเด้นี่
คุณหมาด้วย
อ๋อน้ำมันขุ่น
แต่แม่พ่อคัดโอ้ยโลกอ่ะ
อืมน้องยีราฟ
ลูกได้ไปได้อยู่มือบ่
ยีราฟยีราฟ
นี่เลยนี่น้อง
ปานใดมื้อเช้าลุกบ่ได้เลย
เดี๋ยว ต้นไม้ ตาละผูก หนาวหนาว ลมแห้ง ลมแรงลมแรง แต่ลุกเหี่ยวมื้อเช้าก็ลุกก็บ่ขึ้น
เอ้ยมีดาวดาวเขาขวัญ
ปวดเหี่ยวแต่โดนโดนเอาขึ้นจั่งใดก็บ่ยอมลุก ดีแต่เพิ่นบ่กั้นโดนหน่อยหน่อยมาเอาขึ้นพอดี <laughs> ข้อยเอาขึ้นเลาเก็บเก็บเลาว่า
นั่ง
หาหม้องนั่งเด้อเดี๋ยวนี้ เอ้ย
หนาว
มานั่งฟิงแดดพี้ เย็น อันนี้กระเป๋าผ้าเอามาเปลี่ยนแล้วสิอาบได้บ่ล่ะแม่ ฮะแม่ แล้วสิอาบน้ำได้บ่ล่ะ
อาบบ่ได้ก็บ่อาบเลย
เขาอยู่อยู่ แนมหาแต่หลาน นอนข้างเทิงท่าพ่อตา
อาบน้ำได้บ่ล่ะใช่
น้ำอาบบ่ได้อยู่พอ
อืม
ตั้งแต่อันนี้ก็บอกให้เขาเอาผ้ามาให้ห่มอยู่
แต่ปกติก็บ่อาบอยู่ <laughs>
ผู้นี้ก็บอกว่าให้เอาผ้ามาให้ห่มอยู่
เอาแม่อ่ะ
กินน้ำแม่
กินน้ำเอา
เอาแล้วลูก
น้ำเรากินอาบผ้า
ลุกได้บ่บุ
อาบอาบบ่ได้ก็ลุกขึ้นกินน้ำมนต์น้ำพะไง ผ้าเอา
ต้องได้โซมแล้วเก็บ
ที่ตัวผ้านี่ล่ะ หมู่บ้านนี่ก็ย่างอยู่ให้ให้เก็บ
จับเอาน้ำคนเลย
เก็บหลายมือนี่จะจังจังลุกบ่ได้เลยเก็บหลายว่าซั่นมื้อนี้ อธิษฐานเรา อยากขาออกแล้ว หูก็ยังบ่ได้ยิน
หนาว
ลูกเงี้ยวกับลูกว่าได้เมื่อเช้านี่หลานอ้ายมากพอดีนี่นะนี่นี่โอ้ยนม
นม
นมนม
โชว์นม
เออเออเออนั่นหน่อย
อืม
ลูกออกก็แล้วเอาก็ได้
โอ้ อาบบ่ได้ดอกโอ้ฟัง
มันมันมันเค็งคือมันเสียนี่บ่บ่แม่นดอก
บอก
ขิงแข็งเนี่ยคนนี้ เออคนนี้บ่ให้ฟังเป็นหยังจังอาบบ่ได้
เอาเลย
เอาอยากให้อาบมันละลายแต่มันอาบบ่ได้เอาเนี้ยครับ
คอยจะ คอยอยากให้อาบ
อาบได้บ่
อาบโลดบ่หนาวเขาสิให้อาบเอาอาบผ่านเพียงเดียวก็คือจบ
แม่นอาบแล้วมันจังอันนี้ได้มากผ้ามันไล่
มันสิได้ล้างเนาะ
มันอาบบ่อาบบ่แล้ว
โพข้าวเดียว
ที่ขาเนาะ
นี่
พี่ผ่า
เอาปางมาไหม
อ่ะ
จินบอกมากกันบอก
เอามา
สินก็อยู่ในหัน
เออ
อีหลาลงมามันสิอยู่เทิงพ่อใหญ่ลูกให้พ่อตาเฮ็ดอิหยัง
จะมาดูหมาหน่อยกันเนอะ
นั่นได้ผ้าอาบเอาไม่ไงเอาอันขามาให้น่ะ
อย่าไปจับเด้ออย่าไปจับเด้อ
กินหนาวอย่าง
น้ำอย่างอาบแล้วมันจังอันนี้
เยี่ยนลง
โทรเลยก็ได้ เดี๋ยวจะแก้ออก
บ่บ่
มาพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมามาพายายมาอาบน้ำมนต์ตามความเชื่อของเฮาเฮาก็อันนั้นเนาะแต่ใด
แก้บอก
<laughs> พ่อมาก็เศร้าเด้แต่พ่อก็ยังเศร้าแล้วแฮงเก็บตัว
เออ แม่น
<laughs> พ่อก็มานี่ล่ะ
ว่าหันกับอันว่าหลานนั่น
ที่เก็บขา
ขาน่ะผ้ามาน่ะเศร้ามือเดียว
คือเมื่อเดียว
ไปไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะลำลาไปก่อนกับสวัสดีจ้า